คนแบบคุณเหมาะไหมเหรอคะที่จะขายภาพ วันนี้นะคะหลายๆคนเนาะเข้ามาในออนไลน์ค่ะ คือเข้ามาแล้วอยากภาพสวยอะอยากที่จะทำให้ตัวเองดูเด่นๆขายภาพออกไปขายความรวยขายความสวยขายความดูอลังการงานสร้างเอ่อดูแบบร่ำรวยอะดูเขาเรียกอะไรนะแพงดูแพงดูไฮโซดูหรูดูแพงนะคะ จริงๆแล้วถามว่าถ้าเราถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นล่ะและเราไปขายภาพแบบนั้นมันจะเหมาะไหมวันนี้จะอยากมีแนวคิดหนึ่งนะคะที่จะมาให้นั่นก็คือใครบ้างที่เหมาะจะขายภาพจริงๆแล้วคนเราค่ะมันมีหลายรูปแบบ มีแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะคนที่เหมาะจะขายภาพสุดเลยนะคือคนที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นดาวอยู่แล้วอะเขารู้สึกว่าเขาสวยอยู่แล้วมันเป็น inner มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าฉันสวยฉันเป็นดาวฉันรวยฉันฟู่ฟ้าฉันเป็นจุดเด่นฉันเป็นสายจุดรวมสายตาวันนี้ทุกคนต้องมีเพื่อนแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนแบบที่เฮ้ยมันไปไหนมันก็มีคนมาลุมล้อมเยอะแยะมากมายคนแบบนี้ค่ะคุณขายภาพได้ คุณสามารถเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะทำให้คนน่ะสนใจคุณได้อีกอย่างหนึ่งคือตัวคุณเองด้วยที่มันไม่ได้รู้สึกฝืนอะไรเพราะว่าคุณเป็นสิ่งสิ่งนั้นอยู่แล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติจะเข้ามา ทำยังไงมันก็เป็นธรรมชาติแต่ถ้าหากวันนี้คุณเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะมีคนหลายประเภทอย่างที่จอยบอกถ้าคุณเป็นคนประเภทเดียวกับจอยจอยเป็นคนที่เงียบๆเก็บตัวไม่ค่อยมีเพื่อนพูดไม่เก่งมนุษยสัมพันธ์ไม่ดีไม่ได้มีความเป็นดาวอะไรเลยอยู่ในตัวค่ะเป็นคนที่แบบโคตรธรรมดานะไม่มีอะไรเลยถามว่าวันนี้ถ้าเอาคนแบบจอยอยู่ดีๆจับจอยขึ้นมาแต่งตัวสวย แล้วทำรวยถามว่ามันจะดูจริงไหม ไม่จริงค่ะมันจะดูเฟกมากเพราะว่าในวันนั้นที่จอยเริ่มทำแบบนั้นนะ จอยก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองจอยรู้สึกว่าจอยกำลังหลอกจอยกำลังเฟกมันไม่ใช่ฉัน อย่างตอนใหม่ๆที่จอยเข้ามาทำออนไลน์เนี่ยก็มีครูโค้ชหลายคนเนาะเขาแบบบอกให้จอยแต่งตัวสวยให้จอยแต่งหน้าให้จอยใส่สูทอะจอยก็พยายามอยู่นะใส่สูทเฮ้ยแม่งน่าเกลียดว่ะมันตลกว่ะมันไม่คือเลยมันแบบมันไม่ได้อะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราในที่สุดจอยกลับไปใส่เสื้อยืดเหมือนเดิมของจอย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่คุณจะต้องพัฒนาถ้าคุณเป็นเหมือนจอยนะอ่ะใครเป็นเหมือนจอยก็ลองพิมพ์มาคุยกันได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือพัฒนาจากข้างในก่อน ถ้าหากคุณอยากสวยอยากอยากให้ภาพมันสวยอยากให้เราดูรวยอยากให้เราดูไฮโซดูแพงอ่ะคุณต้องรู้สึกก่อนเว้ยจากข้างในว่าเราเป็นเราต้องมั่นใจในสิ่งสิ่งนั้นก่อนแล้วนี่คือสิ่งที่จอยทำมาตลอดสามปีจอยอยู่ในออนไลน์อ่ะ คือจอยพัฒนาตัวเองจอยทำให้เรารู้สึกเก่งขึ้นทำให้ตัวเองมั่นใจมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นสิ่งนี้แล้วอ่ะ เมื่อก่อนให้จะมาแต่งแบบนี้เอาจริงจอยก็แบบแต่งแล้วจอยก็ว่าจะไม่สวย จะไม่สวยอะแต่ว่าวันเนี้ยทำไมมันดูดีอ่าเพราะเราเพราะเรารู้สึกว่ามันดูดี เพราะเรารู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เราใส่ เรารู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น เรารู้สึกว่าเราเป็นมันจริง ๆ ไม่ใช่พยายามเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณเข้ามาปุ๊บคุณอยากขายภาพเลยถามตัวเองว่าคุณเป็นดาวอยู่แล้วไหม ถ้าคุณเป็นอยู่แล้วโอเค คุณเป็นได้ คุณไปเริ่มจาก step นั้นได้ แต่ถ้าคุณไม่ใช่เว้ย ต้องเริ่มจากพัฒนาข้างในศักยภาพข้างในออกมา แล้วมันจะทำให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นสิ่งนั้น หลังจากนั้นค่ะ คุณจะสวยแค่ไหนก็ได้นะคะอ่าวันนี้เห็นไหมเอาเนื้อหาที่แบบโอ้โหโคตรแพงเลยไม่มีใครเคยบอกคุณแบบนี้หรอกนะ ถ้าชอบนะคะ ก็ลองพิมพ์ชอบมาบอกจอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบาย